สวัสดีน้องๆทุกคน พี่ชื่อดาช่องไอนัดดา
Don't underestimate me.
ฝาก กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคน ของพี่มันจะมีไงเพราะพี่ใช้ iPhone บันทึกวิดีโอ เนี่ยกดบันทึกดูตามพี่เลยนะ พี่กดดู การบันทึกวิดีโอของฉันมันจะมีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็มันก็จะมีเปิดกับปิดของพี่มันจะมีไง แต่ไม่รู้ว่าของน้องๆมัน ตอนนี้มันอัปเดตไป จี เอ็ม ทาง Garena Free Fire อาจจะลบออกก็ได้ หรือมันมีแค่บางเครื่องพี่ก็ไม่แน่ใจนะ สำหรับน้องๆที่ไม่ขึ้น พี่ก็หาคำตอบยังไม่ได้ว่าเพราะอะไร ถ้าเรากดบันทึกเราก็สามารถมาดูย้อนหลังแบบนี้เพื่อบันทึกหน้าจอที่จะเอาวิดีโอที่เราเล่น ขอบคุณนะครับ